โอเคครับเพื่อนก็สวัสดีครับกับผมนะครับ Catsgaming นะครับและวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Last Stand นั่นเองนะครับเพื่อนซึ่งวันนี้ในที่สุดผมก็บอกเลยครับว่าเป็นการทำตัวละครที่ทรมานมากนะครับในวันนี้สำหรับผมนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับหลังจากที่ผมเปิดผลโหวตไปนะครับก็สำหรับ ร่างโกจิต้าฟิวชั่นนะครับก็ได้รับชัยชนะไปนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพาทำและรีวิวตัวละครตัวนี้กันนะครับโอเคเงื่อนไขในการทำตัวละครนะครับก็อยู่ใน Abyssal นะครับเพื่อนๆเป็นตัวละครของ Abyssal เนาะก็จะมีทั้งหมด 11 quest นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อันนี้ผมก็เพิ่งทำ quest ที่ 10 ไปนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะ Extreme Boost 2 ตัวนี้นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเวจิต้าร่าง Ultra Ego หรือว่า โงกุลร่าง ซูเปอร์ไซย่าบูนะครับก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเนื่องจากผมไม่มี 2 ตัวนี้ในคลังเลยนะครับผมก็ต้องไป drop ถึง 40 portal นั่นเองนะครับโคตรจะเกลือนะครับและ สุ่มเบจิต้าอีกประมาณ ฟาร์ม story ประมาณ 30 นาทีนี่แหละครับเพื่อนๆก็ถึงจะ drop มานะครับ rate 3% ไม่มีการันตีเนาะก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับไหนต้องไปฟาร์มเหรียญ Extreme Boost อีก 90 เหรียญนะครับก็โหตาเลือดตาแทบกระเด็นนะครับโอเค และในที่สุดผมก็ทำ quest สำเร็จนะครับครบทุก quest และเราก็ได้รับมานะครับโบคู and เบจิต้านั่นเองนะครับเป็นร่าง ก่อนขึ้นเป็นซุปเปอร์ไซย่าบูนั่นเองนะครับโอเค เราจะไปไล่ quest กันก่อนเลยนะครับหลักๆเนี่ย quest เนี่ยจะเสร็จก็ต่อเมื่อเพื่อนๆนะครับไปลง raid ใหม่นะครับไปลง raid ใหม่ก็คือ raid มาทางไหนล่ะก็คือ raid นี้นะครับเพื่อนๆ raid Frozen Planet ด่านที่ 6 นะครับแนะนำให้ลงด่านที่ 6 นะครับ เพราะว่าอะไรโอเคเรามาดู quest กันก่อนนะครับ quest แรกนะครับต้องลง raid จำนวน 25 ครั้งนะครับก็บอกเลยว่าไหวชิวไหวชิวนะครับ quest ที่2นะครับรับ Zeny token ให้ครบ 1,000 นะครับก็ยังทำในนี้ได้ quest ที่3นะครับเป็นการ ฆ่า 10,000 ตัวละครนั่นเองครับอันนี้ก็สบายๆนะครับถูกต้องไหมครับมาต่อไปก็จะเป็นต้องทำสถานะ weakness ให้กับศัตรูนะครับ 1,000 ตัวนะครับแล้วก็ทำสถานะ cripple นะครับให้อีก 1,000 ตัวนะครับให้กับศัตรูนะครับรวมไปถึงอันสุดท้ายนะครับทำ damage เป็น critical strike นะครับเป็น damage critical strike นะครับให้อีก 1,000 ตัวนะครับซึ่ง3 quest นี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าใช้เพียงตัวละครเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆมีนั่นก็คือ ยูตะนั่นเองครับเพื่อนๆยูตะนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้อะไรได้นะครับสำหรับตัวละคร weakness นะครับสำหรับตัวละคร weakness ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีน้อยเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนเลยนะครับ weakness เนี่ยจะมีน้อยมาก เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ว่าจะใช้ตัวไหนเนาะตัวแรกก็จะเป็นยูตะนะครับเพื่อนๆยูตะตัวนี้นะครับมีตัวละครเป็น weakness รวมไปถึงเป็น cripple ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลหลังๆ มันจะตีเป็น weakness นะครับ อย่างงนะครับมันทำสองสถานะนะครับ ผมถึงบอกนะครับว่าเพื่อนๆ ถ้ามีตัวนี้ quest นี้ก็จะจบภายในตัวเดียว แต่ถ้ายังไม่ได้ทำมันยังมีอีกตัวนะครับ ก็คือ นี่ครับแทงโก้นะครับแทงโก้ก็ตีเป็น weakness นะครับเพื่อนแทงโก้ก็ตีเป็น weakness นะครับ ซึ่ง ยังมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น King of Pentagon นะครับ ที่ตีเป็น weakness ไม่มั่นใจว่าตีตอนเวลไหนนะครับ แต่ว่าน่าจะ EVO ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ EVO เนาะก็จะเป็น King of Pentagon แล้วก็จะเป็นน้องสลามนะครับริมูรุแต่ว่าผมไม่มีเนาะเป็นสลามริมูรุต่อมานะครับ ตีเป็น cripple นะครับ ถ้ามีตัวก็อตลี่หรือว่ายูตะก็จบแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะตีก็คือ น้องวูคองนะครับ สามารถตีเป็น cripple ได้ยังมีอีกนะก็จะเป็นนิกะนะครับนิกะนะครับไม่ยังตีเป็น cripple นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนอีก เป็นกิลกาเมสร่างธรรมดานะครับ ไม่ใช่ร่างนี้เนาะเป็นกิลกาเมสก็ตีได้นะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวของ ถ้าเพื่อนๆปั้นเขาเรียกว่าอะไร อยู่ไหนอ่ะนี่ครับดากอนคิงนะครับ หรือว่าไคโดก็ตีเป็น cripple นะครับร่างไฮบริดเนาะ ตีสถานะเป็น cripple นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตีให้มันครบ 1,000 ตัวก็จะเสร็จประมาณ 3 quest เลย Critical Strike ก็ถ้าเกิดตีเป็น Critical Strike ถ้าเอาชัวร์ก็เน้นเน้นเป็นอิจิโกะเลยครับ ตีติด crit อย่างแน่นอนนะครับ Quest ต่อมานะครับ Slayer Boss นะครับ 20 นะครับ ทุกโหมดนะครับ ผมบอกว่าทำไมผมให้ลงด่านที่ 6 นะครับ ถ้าเพื่อนๆไหวนะครับ มันจะได้ลงที่เดียวจบนะครับ มันจะได้ลงที่เดียวจบ เพราะว่าในด่านที่ 6 มันจะมีบอสเกิดมาด้วยนะครับ ในด่านที่ 6 เนี่ยจะมีบอสเกิดมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆลงในด่านที่ 6 เนี่ย มันก็จะผ่าน quest นี้ไปด้วยนะครับนะ quest นี้ไปด้วยนะครับ โอเค มาต่อมานะครับ fuse นะครับ 20 Celestial Unit นะครับ on Goku Unit นะครับ 2 ตัวนี้ก็คือให้นำตัว Celestial นะไปฟิวใส่ตัวละครโบคูนะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่น ผมมีโบคูใช่ไหมครับเพื่อน เป็นร่างไหนก็ได้นะครับ ที่เขียนว่าโบคูเนี่ย เอาเป็นร่างสีฟ้าก็ได้ เราก็ให้ใช้เนี่ย ฟังก์ชันฟิวนะครับฟังก์ชันฟิวแล้วเอาตัว Celestial นะครับที่เราไม่ได้ใช้นะครับ พวกนี้นี่ครับระดับ Celestial เนี่ยไปใส่นะครับ ให้มันครบ 20 ตัวแล้วก็กดฟิวชั่นลงไปนะครับ quest มันก็จะผ่านนั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้ง 2 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวโบคูนะครับ แล้วก็เบจิต้านะครับ ก็ 2 ตัวนะครับ ทุกระดับชั้นนะครับ และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ Extreme Boost นะครับ Extreme Boost ก็ ได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Inferno หรือ DY นะครับ ในที่นี้ที่ผมใช้ระยะเวลานานเพราะว่าผมหา 2 ตัวนี้อยู่นะครับ และผมก็ Extreme Boost มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวกันทีหลังนะครับสำหรับตัวละคร 2 ตัวนี้เนาะ โอเค วันนี้เรามาดูไฮไลท์ของเรากันนะครับ ก็ไม่อยากให้มันเสียเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 นาทีแล้ว โอเค ตอนนี้เรามาดูที่ โบคูร่างฟิวชั่นนะครับร่างฟิวชั่นตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำ stat นะครับ ถ้า EVO ของก็มีครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมี Blue Scarf ซึ่งมันจะให้มาอยู่แล้วนะครับเพื่อน แล้วก็จะมี Fire Essence 300 นะครับ Water Essence 300 นะครับ แล้วก็ Mythic Spirit Shard นะครับ 15 อันนะครับ Legend 25 แล้วก็ Epic อีก 50 อัน โอเค ก่อนที่เราจะไปนั้นขออนุญาตไปสุ่ม stat ให้น้องกันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าโหดไหม แต่ว่าน่าจะขึ้น หน้าปกมันก็ต้องโหดอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีใครทำตัวหน้าปกมาไม่โหดหรอกเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะหาสุ่ม stat ให้นะครับ เป็น Triple S โอเค ได้เป็น damage Triple S ล้วนก็ถือว่าดูดีนะครับ ดูดี โอเค เราจะมารีวิวโบคูและเวจิต้าให้เป็นร่างซูเปอร์ไซย่ากันนะครับซูเปอร์ไซย่าบูไป ก็เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าบูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการตีไฮบริดนะครับ เป็นการตีไฮบริดนะครับ เป็น cosmetic ยังไงเอ่ย ก็เป็นอันเดิมนะครับ เป็นร่างอันนี้เลยนะครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเปลี่ยน โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เราจะไปหา อันนี้ให้กับน้องโบคูกัน ก็มี 23 อันนะครับ กับEnchant Dust นะครับ อีก 19 อัน โอเค หา Glorious นะครับ หวังว่าจะได้ Glorious ดีๆ นะครับ หรือว่าจะเอา Mystical มาให้ผมก็ได้นะครับ ผมไม่ว่ากันนะครับ ตอนนี้ Glorious ผ่านไปนะครับ ไมดัสมาทำไมไม่เอานะครับ โอ้โห ไม่เอานะครับ โอ้โห ไม่เอานะครับ 14 แล้ว โอ้โหไมดัสเยอะจังวันนี้ ชุบโหมาเยอะนะครับเนี่ย dot effect ไม่เอานะครับ ตามหามงกุฎหรือว่าโล่เกียรติคุณเท่านั้น ตอนนี้เหลือ 7 โล เราใช้ไป 20 โลแล้วนะครับเพื่อน โอ้โห 4 3 2ชุบ มงกุฎ สัก9 roll โอ้โหกอเลียสก็ไม่ออก จริงปะเนี่ย มันมาเยอะนะครับมงกุฎ ไม่เอานะครับพวก damage ตีธาตุซึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับผมว่า มงกุฎก็ไม่ออก critical ครับ critical รัวๆตอนนี้ผมเนี่ย โอ้โห4 roll สุดท้าย 3 2 1โอเคเราเก็บไว้ที่นี่ก่อนบวก15 damage โอเค โอเคโอเคไป เราก็จะไปต่อกันที่สุ่ม reroll นะครับซึ่งวันนี้ ผมก็มีอยู่ประมาณเท่าไหร่เอ่ยไม่ได้ฟาร์มเยอะนะครับมี 3,000 roll นะครับซึ่ง ก็มาดูนะครับ 3,000 roll นี้กับหน้าสุ่ม reroll แบบใหม่นะครับเขาจะเอามาให้ผมหรือเปล่านะครับ หน้าแบบใหม่นะครับก็จะเป็นอวตารกับกิจที่ cross ไว้นะครับโอเค rate ก็มีบอกนะครับ 0.03% เพราะฉะนั้น ไปกันเลยเพื่อนๆเอากดผิดโอ้ยโอเคไปกันเลย ยาวๆโอ้สวยนะครับเนี่ย สวยนะครับรูปแบบใหม่โอเคเลย ในการสุ่ม reroll มันจะตื่นเต้นเหมือนแต่ก่อนไหมอ่ะ แต่ยังไม่เห็นสีรุ้งเลยนะครับเพื่อน หรือว่าจะเป็น buff กิจออกให้ผมหรือเปล่า โอเคไปกันยาวๆนะครับจนกว่าจะ cutscene สักหนึ่งรอบนะกัน และ อวตารนะครับ เราจะจบที่ตรงนี้ไหมครับเพื่อน เราจะจบที่ตรงนี้ไหม อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันไป มันไป100 กว่าโลมันเร็วเกินไปนะครับ เราท้าทายอำนาจมืดนะครับหวังว่าบัฟกิจจะออก ยาวๆไป
A few moments later.
เพื่อนๆ อุ้ย โอ้ยเพื่อนๆครับ เราไม่น่าทำสิ่งที่ไม่ควรทำเกิดขึ้นครับ ตอนนี้หมดไปประมาณ400 reroll นะครับโอ้โหลูกนี้เราจบที่อวตารก็ดีแล้วนะครับไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อนะครับหวังว่ามันจะออกมาเนาะ โอ้โหเพื่อนๆครับมันไม่ยอมให้ buff กิจผมนะครับ ไม่ยอมให้ buff กิจผมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเนาะโอเคนะครับโอเค พอใจแล้วทั้งนั้นโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูที่เลเวลกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเลเวลให้กับตัวละครอย่างน้องโกคูและเวจิต้าแล้วเราจะตัดไปที่โหมด Infinite กันเลยนะครับไปโอเคครับเพื่อนๆแล้วเราก็ตัดมาสู่ในโหมด Infinite แล้วนะครับ ก็ตอนนี้น้องโกคู and เวจิต้าของเราก็เวล 85 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ buff อวตารนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 308,000นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 36.2 cooldown อยู่ที่ 2.1 วินะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าก่อนที่น้องจะฟิวชั่นได้เนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ ตัวละครน้องตีเป็นไฮบริดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวางแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค การโจมตีนะครับก็จะเป็นโอ้โห เป็นโอ้โห เป็นลำแสงนะเพื่อนโอ้โหค่อนข้างที่จะอลังการอย่างยิ่งนะครับ ถ้าได้ยินเสียงแมวก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้แมวติดสัตว์ <laughs> โอเค ดูท่าน้องอีกสักรอบหนึ่งกันนะโอ้โหแจ่มมากนะครับ ตอนนี้ขออนุญาต print screen เก็บไว้นะครับ เป็นหลักฐานทางกายและทางใจ โมเดลค่อนข้างที่จะสวยนะครับเพื่อนเป็นการ โจมตีประสานนั่นเองนะครับโจมตีประสานนั่นเองครับ ก็สถานะก็จะเป็นการตี weakness นะครับเพื่อนแล้วก็ตีเป็นธาตุน้ำเนาะ เรามาดูที่ passive แรกกันก่อนนะ passive ในร่างนี้นะครับก็คือ เป็นชื่อว่า Double Trouble Double Triple นะครับ ก็จะเป็นโอกาส critical พื้นฐานนะครับบวก 50% นะครับ แล้วก็ damage critical นะครับบวก 100%นะครับ ทุกๆการโจมตี 3 ครั้งนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่ม 1.5 เท่านะครับ แล้วก็จะทำให้ติดสถานะ cripple นั่นเองนะครับโอ้ก็เป็นตัวที่มี 2 สถานะเหมือนยูตะเลยนะครับ2 3 สถานะ และบอกเลยว่าเอฟเฟกต์อลังการจริง ๆ นะครับสำหรับตัวนี้แสบหูแสบตาพอๆกับน้องวูคองของเราเลยนะครับ โดยเฉพาะ cosmetic ตอนนี้นะครับ โอเค เราจะลองไปเวลที่ เวล5นะครับ ก็ใช้เงินอัพอยู่ที่ทั้งหมดประมาณ 27,000นะครับ ก็จะมีท่าใหม่เป็น Solar Storm Barrage นะครับ โอเคไป damage ตอนนี้ก็อยู่ที่ 21.2 ล้านนะครับ เรามาดูท่านะครับ โอ้โอเคครับ เหมือนเป็นท่าเบจิต้านะครับ ที่เอามือประกบกันแล้วก็ยิงลำแสงออกมานะครับเป็นท่าไฮไลท์ของเขาหรือเปล่า แต่ในนี้ก็ ผมก็มองไม่เห็นว่ามันทำท่าทำมือยังไงนะครับ เพราะว่าแสงมันเจิดจรัสเหลือเกินนะครับ แสงมันเจิดจรัสเหลือเกิน ก็ท่าประมาณนี้ครับ เป็นการยิงลำแสงออกไป โอเค เมื่อครบนะครับเวลที่ 10 นะครับ ก็จะมีท่าใหม่คือ Final คามีฮา B5 นะครับ ก็น่าจะเป็นพลังคลื่นเต่าสุญญากาศของซุงโกคูนะครับ และก็จะตีเป็นทางแบบสามเหลี่ยมนะครับ เป็น triangle เนาะ ซึ่ง แสงมันก็ยังเป็นแสงสีทองอยู่นะครับทำไมชอบใช้แสงสีจริงๆผมว่าควรใช้แสงสีฟ้านะครับ จริงๆผมว่าควรใช้แสงสีฟ้านะมันเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูหรือเปล่าเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนอกเรื่องไปหน่อย โอเคตอนนี้ก็ตีอยู่ที่154ล้านนะครับเพื่อนๆซึ่งมันก็ยังไม่ใช่ไฮไลท์หลักนะครับไฮไลท์หลักเราอยู่ที่เวล12นะครับก็คือเมื่อคลิกอัปเกรดที่เวล12ก็จะมีซูเปอร์ไซย่าบลูฟิวชั่นนะครับโอเคเราจะอัพไปให้ครบเลยนะครับ ตอนนี้เราจะต้องนะครับเงื่อนไขในการทำนะครับเงื่อนไขในการฟิวชั่นนะครับก็คือเราต้องตีไปอย่างน้อย15 wave ขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำการ kill ศัตรูให้ได้100 kill และทำ damage ให้ได้10 billion ซึ่งตอนนี้นะครับตัวละครอย่าง ซูเปอร์ไซย่าทั้งสองเนี่ยทำไปที่30 million นะครับแล้วก็จมค่าไปแล้วเยอะแล้วแหละครับก็คือ240กว่าตัวนะครับค่าอัพตอนนี้อยู่ที่ 650,000 นะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาเดี๋ยวเราจะตัดมาตอนที่น้องทำ damage ได้ครบ10 billion นะครับไปโอเคครับเพื่อนๆและในที่สุดตอนนี้นะครับโงกุลคู่หูของเราก็ทำ damage ครบ10 billion เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและได้เวลานะครับในการกดฟิวชั่นเรามาดูกันว่าจะมีแอนิเมชันอะไรไหมไป What? แค่ เร็วมากนะครับ ผมก็ลืมกดคูณหนึ่งด้วยแต่ว่าเร็วมากก็เป็นท่าฟิวชั่นแบบรวดเร็วนะปึ๊ดปึ๊ดเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นทันไหมครับ ผมก็เห็นไม่ทันเหมือนกันนะครับก็เป็นท่าฟิวชั่นนะครับแบบหนึ่งนะครับ โอเคและในที่สุดเราก็ได้โกจิต้าของเราออกมานะครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะสวยนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลย โอเค ขอ ถ่ายรูปหน่อยนะครับคุณเบจิต้า โอเคทีนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้อง โกจิต้าซูเปอร์ไซย่าบูนะครับก็ได้เริ่มอัปเกรดใหม่หมดนะครับแต่ว่าตีเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่387ล้านนะครับเพื่อนๆ387ล้านนะครับที่เลเวล1นะครับ นี่มีทั้งหมด12เลเวลนะครับ โอเคมันก็จะตีไปจนกว่าจะเลเวล9นะครับก็จะเปลี่ยนท่าเป็น Soul Punisher นะครับซึ่งจะมี passive ไหมตอนนี้มี passive อยู่2 passive นะครับก็คือ Fusion Polarity นะครับFusion Polarity ก็คือทุกๆการโจมตี2ครั้งที่2นะครับหรือว่าทุกๆการโจมตี2ครั้งเนี่ยจะทำ damage 1.15 เท่านะครับและก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะ cripple ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนและก็ทุกๆการโจมตี5ครั้งนะครับจะทำการทำ damage เนี่ย1คูณ 1.25 เท่านะครับและก็จะทำให้ติด Weakness กับ Pressure นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับกับศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับนะทุกตัวที่อยู่ในระยะเนาะอีกอันนึงจะเป็น Reality นะครับ Fracture นะครับ ก็คือจะเป็นทุกๆการโจมตีนะครับ มีโอกาสนะครับ ได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี 2%นะครับ สูงสุดถึง 20%เห็นไหมครับเมื่อตอนนี้ 8%แล้วนะครับ เมื่อถึงขีดจำกัดนะครับ เมื่อถึงขีดจำกัด ก็จะสร้าง damage ในพื้นที่นะครับ พร้อมติดสถานะพลาสมานั่นเองนะครับพลาสมานั่นเอง แล้วก็จะมีการเพิ่ม คูณ1 damage นะครับในระยะนั่นเองครับ แล้วก็ จะมีการ reset buff นะครับreset buff นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ถึงขีดจำกัดอีกครั้งนะครับ จะเพิ่มตัวคูณนะครับจาก 0.25 เนี่ย เพิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 1.5%นั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอ้โห โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง ใส่ UI ไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่เวล9กันเลยนะครับ เป็นท่าใหม่เป็นท่า Soul Punisher นะครับไป เพื่อนๆผม ตาไม่ได้บอดใช่ไหมครับ โจมตี 1.14 billion ที่เวล9นะครับ และเป็นการใช้ท่ายิง โอ้โหลายวีค่อนข้างที่จะเยอะ เดี๋ยวเราลองดูใกล้ๆหน่อยนะครับสำหรับท่าเขา พุ่งเข้าไปต่อยต่อย แล้วก็ ชาร์จพลังนะครับ โอ้โห โจมตี 1.18 billion นะครับเพื่อน โอ้โห ขั้นสุดนะครับ นี่แค่ buff อวตารนะครับ นี่แค่ buff อวตารนะครับเพื่อน โอเค เราไปกันต่อที่เวล 11 นะครับ จะมีท่าใหม่คือ Spirit Punisher นะครับ Spirit Punisher นะครับ ก็คือจะเป็นท่าการเล็งเป้านะครับ เป็นท่ากดเนาะ เป็นการเล็งเป้าใส่ศัตรูนะครับ ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในแผนที่นะครับ แล้วก็ลบเลือดทันทีนะครับ 75%ของ HP ปัจจุบันนะครับ และยังสร้าง damage 500 billion นะครับ ให้ศัตรูที่เหลือทั้งหมดในพื้นที่นั่นเองนะครับ cooldown อยู่ที่ 1,500 วินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองกดว่ามี cutscene อะไรไหมนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าบอสค่อนข้างขี้เกียจทำ cutscene นะครับ โอเค ลองกดเลย ไม่มีนะครับ เห็นเลือดลดแวบๆอยู่เมื่อกี้ โอเค ไม่มี cutscene นะครับ ไม่มี cutscene นะครับ โอเค เราไปต่อที่เวล 12 นะครับ Final Energy Beam นะครับ Final Energy Beam นะครับ ก็คือเมื่อเปิดใช้งานจะทำ damage 2,500 เท่า วัด และทำให้ศัตรูทั้งหมดในแผนที่นะครับ ติดสถานะ Plasma and Weakness นะครับ แต่ว่า cooldown 999.99 นะครับ วินาทีนะครับ ก็ใช้ได้ครั้งเดียวนั่นแหละ โอเค มาเจ้านะครับ โคตรจะโหดนะครับ โคตรจะโหดและโจมตีสุทธิตอนนี้ 1.3 billion นะครับเพื่อน 1.3 billion นะครับ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่อย่างใดนะครับ โอเค เราจะลองมากด Final Beam นะเป็นครั้งสุดท้ายและหวังว่าจะสร้าง cutscene สุดอลังการให้ผมนะครับ โอเคไป และมี cutscene จริง ๆ นะครับเพื่อน แล้วจะซูมออกไปไหนกูมองไม่เห็น แค่นี้ <laughs> เสี้ยววิ cutscene เสี้ยววินะครับเพื่อนๆโอเคครับก็ โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับร่างโกจิต้านะครับ หรือว่าโบคู and เบจิต้าเราก็รีวิวประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Catsgaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ